สวัสดีผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ พบกับเก้าพยากรณ์ช่องที่ไม่เน้นความเชื่อไม่เน้นการมูแต่ต้องการให้ดูให้รับชมรับฟังด้วยความสุขด้วยความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นดังนั้นนะครับฟังแล้วจะเชื่อก็ดีไม่เชื่อก็ได้จะทำตามคำแนะนำก็ดีจะไม่ทำตามก็ได้สิ่งที่ควรพึ่งพามากที่สุดก็คือความรู้ความสามารถและความพยายามของตนเองนะครับ หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับดวงโชคลาภในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สุดยอดราศีที่จะมีโอกาสกุศลกรรมเกื้อหนุนได้เงินแสนเงินล้านอันดับที่สองได้แก่ ราศีกรกฎซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับชาวราศีกรกฎจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาจะส่งเสริมเกื้อหนุนส่งผลทำให้ได้โชคได้ลาภจะเป็นราศีที่จะมีโชคมีลาภจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเป็นที่ยกย่องถ้าอยากกินอะไรก็จะได้กินอยากซื้ออะไรก็จะได้ซื้ออยากเที่ยวที่ไหนก็จะได้เที่ยวจะมีโอกาสได้รับสิ่งของหรูหราสิ่งของมีค่ามีราคาและจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนจากคนที่ใกล้ชิดจากคนที่รู้จักสำหรับในส่วนของการลงทุนการลงแรงการวางแผนทางการเงินนั้นก็จะได้รับผลลัพธ์ผลประโยชน์ผลตอบแทนสมดังหวังนอกจากนี้นะครับในกรณีที่มีปัญหาก็จะสามารถดำเนินการและควบคุมดูแลสิ่งต่างๆได้อย่างไร้ที่ติที่สำคัญจะมีโอกาสที่กุศลกรรมที่ทำมาจะเกื้อหนุนทำให้ได้เงินแสนเงินล้านและจะมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภในการเสี่ยงโชคจากสถานที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นเลขของที่อยู่เลขของถนนตอกซอกซอยวันเดือนปีที่ก่อตั้งจำนวนปีที่ได้ก่อตั้งหรือจะไปขอตัวเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอจากพระภูมิเจ้าที่ก็ได้เช่นกันนะครับลองดูลองพิจารณากันให้ดีนะครับตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วแต่บุญกรรมที่กระทำกันมา สำหรับในส่วนของการเสี่ยงโชคโชคลาภลาภลอยนั้นนะครับถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวางมาขวางกั้นมาตัดรอนประกอบกับมีบุญกุศลกุศลกรรมเป็นเหตุเป็นปัจจัยช่วยส่งเสริมสนับสนุนหนุนนำถึงวาระถึงเวลาถึงโอกาสที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสมก็จะทำให้มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังสมปรารถนา สำหรับในส่วนของตัวเลขตัวเลขที่เหมาะสมในการนำไปใช้ให้เกิดความเป็นมงคลนำไปใช้ให้เกิดโชคเกิดลาภหรือจะนำไปใช้ในการกำหนดเวลาในการนัดหมายใช้ในการกำหนดเวลาในการเริ่มต้นสิ่งต่างๆเริ่มทำสิ่งใหม่ๆหรืออาจนำไปใช้เป็นรหัสมือถือรหัส เอ ที เอ็ม ใช้เป็นรหัสประกอบ password ต่างๆซึ่งตัวเลขที่น่าสนใจตัวเลขที่เป็นมงคลได้แก่ตัวเลข และเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นแนะนำนะครับให้บริจาคโลงศพให้แก่ผู้ที่ยากไร้ตามองค์กรสาธารณกุศลต่างๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคถ้าหากใครมีความต้องการที่จะเพิ่มโอกาสเพิ่มโชคเพิ่มลาภให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอยากมีโอกาสที่ดีอยากมีโชคที่ดีอยากมีดวงที่ดีแนะนำนะครับว่าจะต้องหมั่นทำบุญทำทานตักบาตรถือศีลสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติสำหรับในการสวดมนต์นะครับจะสวดบทไหนก็ได้ขอให้สวดในบทที่ตนนั้นมีความศรัทธามีความชื่นชอบมีความถนัดถูกใจโดนใจแต่จะขอให้เพิ่มการสวดมนต์ในบทสวดมนต์ที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภเงินทองเช่นพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือจะเป็นคาถามหาลาภสวดให้ครบเก้าจบเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ถ้าสามารถสวดให้ครบตามอายุหรือสวดหนึ่งร้อยแปดจบได้ยิ่งดีหลังจากสวดมนต์จนครบก็ให้นั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติแล้วให้อุทิศบุญกุศลผลบุญแผ่เมตตาโดย หนึ่ง อุทิศบุญกุศลแผ่เมตตาให้เทพเทวดาประจำตัวประจำตนเทพเทวดาที่เมตตาปกปักรักษาคุ้มครองตนและเทพเทวดาครูบาอาจารย์ที่ตนเคารพนับถือเพื่อให้ท่านอำนวยพรประสิทธิ์ประสาทพรให้สิ่งที่คาดหวังให้สิ่งที่ต้องการประสบผลสำเร็จสมหวังสมปรารถนา สอง อุทิศบุญกุศลผลบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่มีเวรมีกรรมก่อเวรก่อกรรมสร้างเวรสร้างกรรมเคยมีเวรมีกรรมต่อกันมาเพื่อขออโหสิกรรมขออภัยโทษอภัยทานและขอให้ช่วยเปิดทางอย่าได้มาตัดรอนมาเป็นอุปสรรคขัดขวางขวางกั้นโชคลาภของตน นอกจากนี้หากประสบความสำเร็จสมหวังสมปรารถนา มีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับที่สำคัญจะต้องสำรวมควบคุมพัฒนาตนทั้งกายวาจาใจให้คิดดีพูดดีทำดีสะสมบุญบารมีบุญกุศลให้มากสิ่งใดก็ตามที่เป็นของเราสิ่งใดที่จะต้องได้เมื่อถึงเวลาเมื่อถึงโอกาสที่เหมาะสมก็ย่อมได้ย่อมมีย่อมเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะครับถ้าหากบุญกุศลไม่เคยทำกุศลกรรมไม่เคยมีความดีไม่เคยสะสมทำบุญทำทานทำกุศลทำความดีแค่สิบแต่หวังร้อยหวังพันหวังหมื่นหวังล้านคาดหวังผลลัพธ์ที่ใหญ่โตหวังโชคหวังลาภหวังเงินทองให้มีมากมายมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากที่จะให้สำเร็จสมหวังตามที่ต้องการถ้าอยากมีโชค มีลาภอยากที่จะดวงดี หรือถ้าหากได้โชคได้ลาภสมหวังสมปรารถนาแล้ว อยากได้มากขึ้น เพิ่มขึ้น อยากได้อีก ก็ต้องหมั่นทำบุญ ทำทาน ทำความดีให้สม่ำเสมอ ต้องรู้จักการให้ รู้จักการแบ่งปัน ยิ่งให้มาก ก็ย่อมที่จะได้รับกลับมามาก ย่อมมีโอกาสมากขึ้น เพิ่มขึ้น ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้ แต่ถ้ายิ่งหวง ยิ่งงก ยิ่งโลภ ก็จะยิ่งอด และด้วยบุญกุศลที่ได้กระทำอันดีแล้ว ก็ขอให้เป็นเหตุปัจจัยนำพาให้ทุกท่านได้พบได้ประสบแต่สิ่งดีๆ มีโชค มีลาภ สมหวังกันทุกคนนะครับ นอกจากนี้แนะนำว่าควรหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิด หรือประจำราศีของตน โดยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ และคนราศีสิงห์ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางถวายเนตร ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยลืมพระเนตรหรือดวงตาทั้งสองข้าง พระหัตถ์หรือมือประสานกันไว้ที่หน้าตัก โดยมือขวา จะซ้อนทับเหลื่อมอยู่บนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์และคนราศีกรกฎซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางห้ามญาติคำว่าญาติจะเป็นคำเดียวกับคำว่าญาติพี่น้ององค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนโดยยกพระหัตถ์หรือมือข้างขวาขึ้นมาเสมออกเพียงข้างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอังคารคนราศีเมษและคนราศีพิจิกซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางไสยญาติซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านอนตะแคงขวาหลับพระเนตรหรือหลับตาพระเศียรหรือศีรษะหนุนหมอนพระหัตถ์หรือมือซ้ายทาบไปตามร่างกายส่วนมือขวาจะวางหงายอยู่ข้างหมอนสำหรับคนที่เกิดวันพุธคนราศีมิถุนหรือเมถุนและคนราศีกันย์ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาทซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะประคองถือบาตรไว้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีคนราศีมีนและคนราศีธนูซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางสมาธิองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างวางหงายซ้อนกันอยู่บนพระเพลาหรือตักโดยมือขวาจะวางทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์คนราศีพฤษภและคนราศีตุลซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางลำพึงซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะยกประสานขึ้นที่พระอุระหรืออกโดยมือขวาจะวางซ้อนทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และคนราศีมังกรซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรกองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะวางหงายซ้อนกันอยู่บนพระเพลาหรือตักโดยมือขวาวางทับบนมือซ้ายเช่นเดียวกับพระพุทธรูปปางสมาธิแต่ว่าจะมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลมซ้อนทับกันไปเรื่อยๆจนเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนและคนราศีกุมซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางป่าเลไลองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งบนก้อนหินเท้าทั้งสองข้างจะวางอยู่บนดอกบัวพระหัตถ์ซ้ายหรือมือซ้ายจะวางคว่ำบนเข่าซ้ายพระหัตถ์ขวาหรือมือขวาจะวางหงายบนเข่าขวาโดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำไว้และมีลิงถือรวงผึ้งถวาย